สวัสดีค่ะ ชื่อเปรมฤดีเรืองแสงนะคะ ตำแหน่งนักพัฒนาชุมชนชำนาญการค่ะ สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบล สำหรับปีนี้นะคะ สามารถสอบผ่านในตำแหน่งสายบริหารค่ะ ก็สอบในตำแหน่งหัวหน้าฝ่าย นักบริหารงานสวัสดิการสังคมระดับต้นค่ะ ก็เป็นการสอบครั้งแรกนะคะ แล้วก็สอบผ่านเลย ก็ต้องขอขอบคุณพี่วุฒินะคะ ที่เป็นติวเตอร์ให้ ก็แนะนำนะคะทุกๆท่านค่ะ ถ้าหากใครไม่อยากพลาดไม่อยากเสียเวลานะคะ แนะนำมาติวกับพี่วุฒิกันค่ะ เพราะว่าสำหรับการติวครั้งนี้นะคะ เป็นการติวโดยที่จะทำข้อสอบผ่าน Google Form นะคะ ส่งข้อสอบกันในไลน์กลุ่มนะคะ และก็สามารถที่จะสอบถามกันได้ในกลุ่มได้ตลอดเวลานะคะสำหรับการดูดูคลิปนะคะ สามารถที่จะดูสดได้ หรือถ้าหากใครไม่มีเวลานะคะ ก็เข้ามาดูย้อนหลังได้เลยนะคะ ดูได้ไปตลอดจนกว่าเรารู้สึกว่าจะจำได้นะคะ เพราะว่าคลิปที่พี่วุฒิส่งมาให้ก็คือว่าจะอยู่ในกลุ่มและสามารถที่จะดูได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ก็ถ้าหากใครที่สนใจนะคะ สามารถที่จะเข้าไปติว เข้าไปศึกษาก่อนล่วงหน้าได้เลยนะคะ ในกลุ่มติวของพี่วุฒิ แล้วก็ถ้าหากใครไม่อยากพลาดนะคะ โอกาสเราไม่ได้มาบ่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาเลย มาติวกับพี่วุฒิกันค่ะ ถ้าหากว่ายังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะ โชคดีสอบผ่านได้กันทุกคนค่ะ สู้ๆ